นี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ WIO GLUTA นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องลดอายุเซลล์ผิวในร่างกายทำให้ร่างกายเซลล์ในร่างกายเด็กลง แล้วทำให้หน้าเราเด็ก ช่วยฟื้นฟูตับทำให้ตับแข็งแรง แล้วช่วยเรื่องฝ้ากระจางหายริ้วรอยใต้ตาร่องแก้มตีนการ่องลึกนี่ตื้นขึ้นแล้ว หน้ายกกระชับเห็นอย่างได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ช่วยได้มากนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ วิธีรับประทานก็ทานง่ายๆนะคะ ก็แค่เทใส่ปากนะคะ อมไว้ใต้ลิ้นประมาณ 10-15 วินาทีนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะที่ต้องอมใต้ลิ้นเพราะว่ามันดูดซึมได้เร็วอะค่ะ ทำให้เห็นผลเร็วขึ้น หรือมีอายุมากๆนะคะ แนะนำให้ทานเลยค่ะ ดีจริงๆ เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัทตัวแทนจำหน่ายของบริษัทแบ็คกรุ๊ปนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนได้เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ระดับโลกของประเทศไต้หวันเป็นผู้ผลิตนะคะ เป็นงานวิจัยค่ะ อยากให้ลองทานนะคะ ตัวนี้ดีจริงๆค่ะ